สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ พี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนเหมือนเดิมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ วันที่ 6 กุมภานะคะ เราไปดูวันที่ 5 ก่อนนะคะ พี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 5 นะคะ พี่น้องเข้าแต่ตัวเด่นนะคะ คู่ด้านบนไม่มานะคะ พี่น้องคะเด่นปกตินะคะ จะให้ 6 และ 5 ก็ไม่มานะคะ วันนี้เข้าแต่เด่นรวมเนาะพี่น้องเนาะ บนมา 3 1 7 ล่าง 4 3 นะคะ เข้าตัวเด่นรวมนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดวิ่งรูดก็น่าจะได้เนาะค่ะเนาะ เด่น VIP นะคะให้ 1 และ 0 มา 1 นะคะ บนมา 155 นะคะ ล่าง 27 นะคะ พี่น้องคะ7มาอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาต่อวันที่ 6 กุมภาค่ะวันที่ 6 กุมภานะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ 5 กุมภามาคำนวณนะคะ พี่น้อง 3 ตัวบนนะคะ ปกติและ VIP ปกติ 317 นะคะ VIP 155 ค่ะพี่น้อง3บวก1บวก7บวก1บวก5บวก5นะคะ ได้ 22 ค่ะ วันนี้เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะ พี่น้องคะดูก่อนนะคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะ ค่อยพิจารณานะคะ ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะ3บวก1บวก7บวก1บวก5บวก5ได้ 22 นะคะ 22ลบ1เหลือ 21บวก1ได้ 23 เนาะพี่น้อง ใจจะจับ 2 ตัวนะคะ 11ถึง19 นะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29 นะคะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ พี่น้อง 31ถึง39 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องคะใจมัก1 1 1นะคะ 1 1 1 1ถึง19นะคะ 14 15 18ค่ะ 21ถึง29นะคะ21นะคะพี่น้องใจบ่วงเนาะค่ะ22มันสิหลายตานะคะเนาะ22นะคะ วงก็ได้พี่น้องเดี๋ยวสิ22นะคะ26 27 29ค่ะ31ถึง39นะคะพี่น้อง32 23นะคะ33 34 39ค่ะพี่น้องแล้วก็37นะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะพี่น้องคะ วันนี้นะคะตัวเด่นเป็นแปลกๆนะคะใจกับแปลกขึ้นกันค่ะพี่น้อง ซีเบิล00กับบลูละค่ะเนาะค่ะเนาะ เด่นปกตินะคะวันนี้อยู่ที่0และ9นะคะซีเบิลยังใจกับบลูค่ะพี่น้องแต่ว่าเหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะ เด่น VIP นะคะ0และ9เหมือนกันนะคะพี่น้องคะ เด่นรวมนะคะเด่นรวมก็เป็นแปลกๆนะคะพี่น้อง เด่นรวมก็0และ4นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ จับใหม่ได้เลยนะคะจับตัวเด่นแยกใส่เด่นรวมก็ได้นะคะพี่น้องแต่ว่า ก็จับอะไรไม่ได้มากนะคะวันนี้เพราะว่ามีเลขแค่ตัวเดียวนะคะมี0มี9มี4เนาะพี่น้องมี3ตัวเนาะค่ะถ้าจับได้ก็ได้แต่9449เนาะพี่น้องถ้าจับใหม่นะคะ ค่ะก็แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็เลือกเอาค่ะพี่น้องค่ะค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆลำลำรวยๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ